ครับผมสวัสดีครับ เจอกันช่องน้าหนุ่มไงจะใครล่ะอีกคลิปนะครับ คลิปนี้เบิ่งพี่น้องอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย หนอนยางนะครับปลายางขนาด5นิ้วเด้อ นี่ ปลายาง5นิ้วนะครับ สำหรับตกชะโดนะครับ ตกชะโด บ่ได้ขายได้พี่น้องอันนี้เพิ่งสั่งมาใส่เองเด้อบ่ได้ขาย นะครับเอามาเบิ่งกัน ว่าในซองเขาแถมดวงเบ็ดมาด้วยนะ ในซองแถมเบ็ดเกี่ยวหนอนยางนะครับขนาด 6 โอนะครับโอ้ดวงบักใหญ่เลยพี่น้องเอาไว้เล่นปลาโดรุ่นพุ่นละ 3-4 โลพุ่นละนี่เบิ่งส่งนี่ ดวงใหญ่คักนะครับดวงเบิ่มเลย แล้วเราจะได้ปลายางมากี่ตัวเนาะแต่เบิ่ง 1 2 3 4นะครับได้ปลายางมา4ตัวนะครับ ดูกันนะครับนี่ผมสั่งมาเป็น สีขาวนะครับ เห็นไหมครับ มันดึงๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หนอนยางปลายางนะครับ หางใหญ่นะครับหางตุ้มเลยครับ หางใหญ่นะครับ เนื้อยางก็โอเคครับความเหนียวใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าขั้นถึกตัวใหญ่อีหลีคือสิขาดพี่น้อง <laughs> ขั้นกัดแบบจังๆนะผมว่าขาดแน่นอน แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ราคาชุดนี้ก็อยู่ที่125 บาทครับผมสั่งจาก Shopee นะครับ สั่งจาก Shopee ก็พิมพ์ไปว่านี่แหละครับ ไปอะไรนะ หนอนยางใจร้ายนะครับ ชื่อมันหนอนยางใจร้ายเด้อถ้าผู้ใดอยากได้ก็เข้าไปสั่งใน Shopee นะครับผม วันนี้มาแนะนำกันนะครับเอามาให้ดู ดึงๆอย่าคิดเล็กได้พี่น้องนะผมหูได้ว่าคิดคือผม <laughs> นะครับ โอเคครับ เอาเท่านี้แหละ ขอบคุณที่กดติดตามและรับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ